สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเผ็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้าขาดบ่ได้เนาะพี่น้องข้างๆข้าวเหนียวพี่น้องมา แซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้คิดอยากกินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง จัดมาแบบจุกๆจ้ะมาพี่น้องอื้อสดเบิ่งน้ำกันนะ ตะนัวตะนัววะ อืม พี่น้องจ๋า อืม แซ่บหอมผักกะแยงห่วยๆพี่น้อง มา คุยตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆกินกับแกงหน่อไม้แซ่บล่ะพี่น้อง เอาเอาเอา อืม หน่อไม้อ่อนๆพี่น้อง อืม แกงแบบ โลล่าบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บคัก ได้หน่อไม้ไหลอ่อนๆมากพี่น้อง หอมผักขาห่วยๆ ผักกะแยง อืม อืม ลูกโดด อืม ผักขาพี่น้อง อืม อืม หน่อไม้อ่อนแห้ง อืม อ่อนโอรัวค่ะพี่น้องหน่อไม้ก็ได้ อืม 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 แซ่บแกงหน่อไม้พี่น้อง หอมผักแยงห่วยๆ ใส่ผักขา เข้ากันคัก อืม ลมพัดวอยๆพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บนัว อืม อืม แซ่บพี่น้อง